สีนวลสู้สู้สีนวลสู้สู้ <laughs> สีนวลอย่าดับนะลูก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทริปตูดเหล็กต้อนรับน้องสีนวลวันเดียวรวดเดียว800กว่ากิโลมากินหมูกระทะที่นี่ครับภูทับเบิกโดยมียางคาเมลยางดีมาตรฐานสากลที่เราไว้ใจมาใส่รถน้องสีนวลไปในทุกการเดินทางมารอดูกันนะครับว่าในทริปนี้เราจะใช้เวลาขับขี่กี่ชั่วโมงจะถึงบ้านกี่ทุ่มเส้นทางที่มาภูทับเบิกน้องสีนวลจะไหวหรือเปล่าและหมูกระทะจะอร่อยแค่ไหนไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปเลยกันไปลุย ก็สวัสดีนะฮะ7 โมงเช้านะครับกับพระอาทิตย์ที่เพิ่งจะโผล่นะพ้นขอบฟ้ามานะครับซึ่งวันนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะทำภารกิจนะครับต้อนรับน้องสีนวลกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็น Honda Giorno ของหวานใจนะครับผมซึ่งเรายังไม่เคยทำคลิปกับน้องสีนวลมาก่อนเลยนะฮะดังนั้นนะครับรถทุกคันที่อยู่ในครอบครัวบอลพาเที่ยวนะฮะจะต้องถูกรับน้องโดยบอลจะพาน้องสีนวลไปรับน้องที่ภูทับเบิกวันนี้ไปหาหมูกระทะอร่อยๆฟินๆกินกันบนยอดภูทับเบิกจังหวัดเพชรบูรณ์ครับทุกคนซึ่งเช็ค GPS เนี่ยจากนี่ไปภูทับเบิกนะฮะ415 กิโลไปกลับก็800 กว่าโดยเราจะทำภารกิจวันเดียวมาดูกันว่าน้องสีนวลจะกินค่าน้ำมันไปกี่บาทและเราจะใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงจะกลับมาถึงนี่ตีเท่าไหร่ว่าแล้วก็ไปฮะแม่เสียเวลาไปลุยกันเลย
All the girls
ลุย
every day, what can I do to make you mine? Just look my way, I see you try to be cool, but it's not.
ตอนนี้ก็แวะเติมน้ำมันที่ปากซอยกันก่อนนะฮะอัดไปจุกๆนะครับเต็มถังนะไม่รู้เหมือนกันนะว่าคันนี้เต็มถังกี่บาทนะแต่ว่ามันมีน้ำมันอยู่ก่อนแล้วหน่อยนึงนะตีไป1 ลิตรฮะ35 บาทประมาณนั้นก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวบวกไปนะฮะว่าตรงเนี้ยเท่าไหร่นะครับเป็นค่าน้ำมันแล้วเดี๋ยวขากลับมาถึงบ้านเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับผม120 บาทนะบวก35เป็นทั้งหมด155 บาทนะสำหรับถังแรกแล้วเดี๋ยวมาสรุปให้ตอนขากลับครับผมไปครับผมยาวไปยาวไปรถพร้อมคนพร้อมก็ลุยสิครับ
Yeah, I can even focus on sleeping. You're so pretty every day I'm thinking. Baby, could you help me? 'Cause I'm freezing. If you want to see me, it's 'cause you miss me. You said
9 โมงเลยทุกคนเพิ่งจะเข้าเขตสระบุรีไปครับไปกันต่ออีก340 โล
the same. I know that nobody will love you the same way. Yeah, you're so easy to love.
10 โมงเข้าเขตอำเภอเมืองลพบุรีแล้วจ้า
No one, you're so easy to love.
You're easy to love, yeah, you're so easy to love.
แดดร้อนไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะ ใกล้เข้าสู่เขตเพชรบูรณ์แล้ว แต่ว่าเราก็ใกล้หิวจนเต็มทนแล้วทุกคนไม่ไหวแล้วเริ่มง่วงแล้วด้วย เดี๋ยวแวะ เติมน้ำมันนะฮะถังที่2แล้วก็หากาแฟแล้วก็หาอะไรรองท้องก่อนแล้วกันครับ มื้อหนักเดี๋ยวเราไปจัดบนภูทับเบิก ขอเช็คลมยางกันสักหน่อยครับผมเพิ่งจะเปลี่ยนยางมาหมาดๆ โอเคทุกคนลมยางได้อยู่นะ ถือว่าได้มาตรฐานนะ เพราะว่าอันนี้บอลเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาหยกๆเลยทุกคน อันนี้ฮะน้องสีนวลเป็นรถของหวานใจนะ แต่พอเราเอามาออกทริปแบบนี้ฮะขี่ไปกลับวันนี้น่าจะ800 กว่ากิโลเลยทีเดียวทุกคนแล้วเนี่ยแดดร้อนๆถนนลาดยางนะฮะมันมีความร้อนสูงฮะกับตัวยาง ดังนั้นยางที่เราใช้นะฮะก็ต้องเป็นยางที่ดี มีมาตรฐานสากลนะ ซึ่งบอลไว้ใจยางคาเมล อันนี้ยางเขาราคาก็ไม่แพง มีให้เลือกหลากหลายลายนะ ที่เพิ่งไปเปลี่ยนมานี่ลายยางเขาก็สวยมากนะฮะข้างหลังเนี่ยเราใช้ขนาด 110/90 นะขอบ 12 ข้างหน้าก็ 100 นะเขามีให้เลือกหลายไซส์หลากหลายลายหลากหลายรูปแบบด้วย อย่าง Honda Wave ของบอลที่ใช้มาเข้าสู่ปีที่ 4 ก็มั่นใจยางคาเมลอย่างที่ทุกคนเห็นนะ เราขี่ไปหวดมาทุกทิศทั่วไทยนะ ออกไปค้นพบเส้นทางใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะถนนลูกรังถนนลาดยางนะ เราก็ไปมาหมด แล้วโดยเฉพาะเวลาทำทริปตูดเหล็กยาวๆแบบนี้ฮะบอกได้เลยว่าถ้ายางไม่ดีไม่ได้มาตรฐานมันจะแตกง่ายรั่วง่ายนะฮะและอาจจะระเบิด ซึ่งทำให้การเดินทางของเราไม่ปลอดภัยนะครับ ดังนั้นคือไว้ใจไม่ได้เลยฮะยางถ้าหากไม่รู้คุณภาพ ไม่รู้มาตรฐานไม่รู้แหล่งที่มาการผลิตเนี่ยเราจะไม่ใช้เด็ดขาดนะ ซึ่งของยางคาเมลเนี่ยครับบอลไปดูมาถึงโรงงานนะ ขั้นตอนการผลิตเขาได้มาตรฐาน โรงงานใหญ่มีส่งออกต่างประเทศด้วยนะ แล้วที่สำคัญจะบอกว่าไม่แพงเลยทีเดียวฮะทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นไรเดอร์ขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างใช้ชีวิตทั่วไป เน้นการประหยัดเงินบอลบอกได้เลยยางคาเมลเป็นตัวเลือกที่ประหยัดมากๆนะราคาถูกมากๆ แต่เปรียบเทียบคุณภาพก็ถือว่าดี อย่าง Honda Wave ที่บอลขี่เนี่ยฮะได้ถึง 10,000 โลกันเลยทีเดียวนะ แต่อันนี้นะครับ Giorno นะขนาดยางของเขาก็มีนะขอบ 12 นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท้ายที่สุดนะฮะจะวิ่งไปได้กี่หมื่นโลนะสำหรับยางคาเมล แต่แน่นอนฮะเรามั่นใจในคุณภาพหวดไปกลับยาวๆแบบนี้800 โลกล้าการันตีว่ายางคาเมลคุณภาพก็ดี แต่ตอนนี้ขอเติมพลังฮะด้วยกาแฟกับขนมปัง แล้วก็เดี๋ยวไปเติมน้ำมันก๊อกที่2นะฮะถังที่ 2 แล้วเดี๋ยวไปกันต่อครับ ตอนนี้เหลือระยะทางอีกประมาณ 200 กิโลครับผม ไปเติมน้ำมันกัน เติมความดีดให้คนและเติมน้ำมันให้รถแล้วฮะทุกคนถังที่ 2 อีก 150 บาท ไปลุย ตอนนี้ใกล้จะเที่ยงแล้วฮะกับระยะทางเหลืออีกประมาณ 220 โล ไปกันต่อ วู้ฮู้
And the revelry goes.
ตอนเที่ยงแดดเปรี้ยงๆนะทุกคน ตอนนี้เข้าสู่เขตจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยนะ ที่อำเภอศรีเทพครับอำเภอนี้ก็มีโบราณสถานศรีเทพนะ ที่เหมือนกับยูเนสโกรับรองแล้วนะว่าเก่าแก่มากนะครับผมแต่ว่าเราไม่ได้แวะนะ เดี๋ยวเราก็จะผ่านอำเภอวิเชียรบุรีที่ไก่ย่างอร่อยนะครับ ผ่านอำเภอเมืองนะไปยังนู่นนะหล่มสักหล่มเก่าอะไรนั่นแหละฮะซึ่งเป็นที่ตั้งของภูทับเบิกที่อยู่แทบจะเหนือสุดนะของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยไปอีก200 โลทุกคนอ่ะไปครับว่าแล้วก็ลุยกันยาวไปยาวไป แดดเปรี้ยงได้ใจเลยทุกคน <laughs> เอาความร้อนของพระอาทิตย์ไป <laughs> ส่งไปส่งไป <laughs> ไม่ไหวแล้วร้อนมากเลยทุกคนตอนนี้บ่าย 2ตรงนะเราอยู่ใจกลางเมืองเพชรบูรณ์นะทุกคนซึ่งยังจะต้องไปอีก75 กิโลเมตรนะสู่อำเภอหล่มเก่าอันเป็นที่ตั้งของภูทับเบิกอ่ะไปครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะ หวังว่าด้านบนภูอากาศจะเย็นสบายนะครับผม ลุยกันต่ออีกชั่วโมงนิดๆ
Reached it all. Why do I keep fading? I'm afraid I'll admit. What if I'm stuck in my mind? I'm not
เตรียมตัวขึ้นเขา โอ้ยที่สุดของแดดร้อนทุกคนและตอนนี้แดดบ่าย 3นะเปรี้ยงๆเลยตอนนี้ฮะเราผ่านเซเว่นสุดท้ายแล้วเตรียมตัวนะครับพาน้องสีนวลนะขึ้นสู่ยอดภูทับเบิกฮะห่างอีก24 กิโลเมตรซึ่งถ้าเป็นน้องบักอึดนะเราไม่ห่วงนะครับผมเพราะว่าเว็บเนี่ยเราใช้มานานนะมั่นใจแต่อันนี้เนี่ยเป็นรถเกียร์ automatic และเป็นรถใช้งานแบบแม่บ้านแบบบ้านๆทั่วไปเลยก็สาธุนะหวังว่าน้องจะไม่ตายกลางทางเพราะว่ายอดภูทับเบิกก็เป็นที่รู้กันนะระหว่างทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถนะความชันนะครับเป็นอีกหนึ่งยอดดอยที่ค่อนข้างจะชันแต่ว่าตอนนี้นะไปฮะฝ่าแดดเปรี้ยงๆกันไปต่อถนนร้อนๆก็ไม่ต้องกังวลนะยางไม่แตกยางไม่รั่วนะยางไม่ระเบิดแน่นอนเพราะเราใช้ยางดีมีคุณภาพยาง Camel ไปกันต่อ ไปครับผมค่อยๆไต่ระดับความสูงขึ้นไปนะ โอ้โหชันยาวๆ <laughs> สีนวลสู้สู้สีนวลสู้สู้ <laughs> สีนวลอย่าดับนะลูก เหลือ20 กว่าโลเลยทุกคนจากจุดเริ่มต้นอ่ะเราเคยมาแล้วทุกคนแต่เราไม่เคยเอารถเกียร์ automatic ขึ้นมานะ ได้ความลุ้นความเสียวนิดนึง
해봐도 잘 안 돼. 'Cause you are still on my mind. Oh, so Wasted and lonely's a bad combination. Oh, can you
ทุกคนยิ่งสูงยิ่งหนาวของจริงนะ ถึงแม้ว่าแดดจะยังร้อนอยู่นะทุกคนแต่ว่าได้ลมหนาวเย็นๆนะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะ เราใกล้จะถึงยอดภูแล้วนะ วิวทิวทัศน์สองข้างทางคืองดงามมากแล้วก็เต็มไปด้วยรีสอร์ทเหมือนกันทุกคน แต่ยิ่งสูงฮะวิวข้างล่างก็ยิ่งสวยนะ แต่ตอนนี้เราต้องโฟกัสการขับขี่นะครับผม เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงยอดภูทับเบิกเลยครับผม โอ้ยช่วงสุดท้ายนี่ยิ่งโค้งยิ่งชันทุกคน โอ้ยชัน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 สีนวลสู้ๆโอ้ย วู้ ถึงแล้ว ทางแยกเข้าภูทับเบิก ไปใกล้จะสิ้นสุดการเดินทางแล้ว ไม่ดิใกล้จะได้ครึ่งทางแล้ว <laughs> เพราะว่าครึ่งทางเราก็คือปลายทางที่จุดชมวิวแล้วเดี๋ยวเราต้องขี่กลับอีก เนี่ยทุกคนทางเข้าหมู่บ้านนี้ก็จะมีร้านขายของที่ระลึกเยอะนะ ผักผลไม้นะฮะผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านนะครับผม เมื่อก่อนบนนี้ก็จะเป็นไร่กะหล่ำนะแต่ตอนนี้ไม่ค่อยมีละแต่อากาศยังหนาวเย็นอยู่ครับผม ไปฮะจุดชมวิวอยู่ข้างหน้านี่เองห่างประมาณ 1-2 กิโลเมตร โอ้ยถึงแล้ว และแล้วเราก็มาถึงครึ่งทางนะฮะสำหรับใครหลายๆคนก็อาจจะเป็นการสิ้นสุดการเดินทางนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็มาถึงก็มาพักผ่อนนะเข้ารีสอร์ทหรือมากางเต็นท์แต่เราครึ่งทางไงเดี๋ยวเราจะต้องขี่กลับไปนะซึ่งตอนนี้ฮะเราทำระยะทางได้ประมาณ420 กิโลเมตร เช็ด 16.28 ทุกคน นั่นหมายความว่าเราออกมาตั้งแต่7โมง8 9 10 11 12 1 2 3 4 5โอ้ย4โมงครึ่งนั่นหมายความว่าเราใช้ระยะเวลาขามา9ชั่วโมงครึ่งเลยทีเดียวทุกคนมีแวะกินข้าวแวะกินกาแฟนะแวะกินขนมปังอ่ะช่างมันทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นดูว่าขากลับนะเราจะถึงน่าจะตีเท่าไหร่แล้วล่ะไม่ใช่จะกี่ทุ่มนะน่าจะถึงหลังเที่ยงคืนนะแต่ยังไงวันนี้เราจะกลับถึงบ้านนะที่นนทบุรีซึ่งตรงนี้ฮะจะเป็นจุดชมวิวจุดเช็คอินหลักนะจุดชมวิวสูงสุดของภูทับเบิกที่ระดับความสูง 1,768 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นแท่นนะครับสูงสุดแล้วล่ะฮะถ้ามาตอนเช้าๆนะทุกคนเราจะได้เห็นวิวถ้าอากาศดีวิวทะเลหมอกสวยงามมากซึ่งข้างล่างนะทุกคนก็จะเป็นลานกลางเต็นท์ที่เห็นไกลๆนู่นนะฮะก็จะเป็นวัดภูทับเบิกนี่ขนาดอยู่แดดเปรี้ยงๆนะของ4 โมงครึ่งนะ ก็อากาศหนาวเย็นเลยทุกคนตอนนี้อุณหภูมิข้างบนไม่รู้เท่าไหร่แต่ว่าแดดเปรี้ยงนะ แต่ก็ยังได้รู้สึกถึงความเป็นลมหนาว แล้วเราก็จะเห็นนะถนนที่อยู่บนสันเขานะครับ แล้วก็รีสอร์ทเยอะแยะมากมายฮะทุกคนสองข้างทางแล้วก็วิวด้านล่างนะที่เวิ้งว้างกว้างไกลลองจินตนาการดูนะ ถ้าทะเลหมอกมานะ จะสวยจะอลังการขนาดไหน ซึ่งบอกได้เลยว่าภูทับเบิกเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยงาม อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยแต่ตอนนี้เราหิวแล้วฮะทุกคนไม่แน่ใจว่า4:30จะมีร้านหมูกระทะตรงไหนเปิดบ้างอ่ะมาเช็คอินพอได้เป็นพิธีฮะทุกคนน้องสีนวลผ่านมันมาถึงเว้ยเฮ้ยอ่ะจากนี้ไปนะ เดี๋ยวเราไปเติมพลังนะครับ ไปกินหมูกระทะปะปุอากาศเย็นๆมันต้องหมูกระทะอุ่นๆนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวลงดอยกันฮะไปเติมพลังให้ร่างกายก่อนครับผม มีหมูกระทะไหมฮะ
นี่ค่ะ
อ้าวเหรอชุดเท่าไหร่
ครึ่งโล400แล้วก็โลนึง 500
อ๋อเอาครึ่งโลก็พอกินคนเดียว
ได้
ขอบคุณมากนะฮะเดี๋ยวนั่งได้เลยนะ
นั่งได้เลยค่ะ
ขอบคุณมาก <laughs> เดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวกลับนนทบุรีต่อมากินอย่างเดียว <laughs> คงเพี้ยนนะทุกคนคือจะมีใครว่าขี่จากนนทบุรี400กว่ากิโลมากินหมูกระทะแล้วกลับบ้านอ่ะวิวดีด้วยทุกคนตรงนี้อ่ะแดดไม่ส่องแล้วก็เนี่ยฮะวิว อ่ะเดี๋ยวมากินหมูกระทะครึ่งกิโล400ไม่รู้จะกินหมดหรือเปล่า เคยดูนะว่าไปกันต่ออ่ะ <laughs> เคยเห็นนะ
ค่ะ
<laughs> กินเยี่ยงคนชั้นสูงทุกคน <laughs> กระทะนะฮะเสมอกับสายตาเลยอ่ะเราสายมูนะฮะเรา request มาว่าขอแบบหมู3ชั้นเลยนะและอันนี้ก็คือชุด400นะครับน่าจะกินได้ประมาณ 2-3 คนนะฮะก็หมู3ชั้นอย่างเดียวเลยแล้วก็มีลูกชิ้นนะครับผักอ่ะไม่รอช้าฮะทุกคนตอนนี้5 โมงกับอีก10 นาทีรีบกินรีบโซยแล้วก็รีบลงเขาลงดอยกันครับผมอ่ะว่าแล้วก็จัดไป โอ้โหเสียงสวรรค์ <laughs> เดี๋ยวกินเผื่อครับผม จะกินหมดไหมเนี่ย ลูกชิ้น กรอบๆแห้งๆกำลังดีเลยนะ แล้ววิวอย่างสวยฮะทุกคน ใครเป็นคนคิดคนแรกเนาะมาภูต้องกินหมูกระทะ ขอให้ท่านจงเจริญ น้ำจิ้มใช้ได้ด้วย เดี๋ยวกินเผื่อนะจ๊ะ FC อันเป็นที่รักทั้งหลาย <laughs> อย่าเพิ่งหมั่นไส้ unfollow ไปก่อนนะ <laughs> นี่ฮะลูกชิ้นนี่คือตัวแก้ขัดอย่างดีเลยนะเวลาแบบหมูยังไม่สุกเนี่ย กินลูกชิ้นรอพลางๆนะมันจะได้ไม่ขาดตอน อ่ะทุกคนเดี๋ยวทานกันยาวๆฮะแล้วก็หมดนี่นะฮะเติมพลังแล้วเดี๋ยวไปลุยลงดอยกลับบ้านกันอีก420 โล โอ้โคตรอิ่มโคตรจุกนะทุกคนน้ำจิ้มอร่อยมากนะเนื้อหมูก็ดีมากแต่ตอนนี้ฮะทุกคน 17.54 นั่นหมายความว่าตอนที่เรามาเนี่ย9ชั่วโมงครึ่งถ้ากลับนะ9ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะเราจะถึงบ้านตี 3:30เดี๋ยวมาลุ้นดูนะว่าจะตี 3:30หรือเปล่าเพราะว่าขากลับเนี่ยฮะเราจะไปเร็วนิดนึงนะทุกคนซึ่งแน่นอนฮะเราก็ต้องรีบลงนะตอนนี้ฮะยังไม่ค่ำมากเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะฮะอันนี้สำคัญเลย safety first เช่นเดียวกับเรื่องยางครับทุกคนบอลอยากจะบอกทุกคนว่าเวลาที่ใครเข้าไปเปลี่ยนยางไม่ว่ายางนอกยางในถ้าหากคุณไม่มียางในดวงใจให้หายางที่ดีได้มาตรฐานนะฮะที่เรารู้จักกันนะครับมีพวกมาตรฐาน ISO มอกนะครับไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อความปลอดภัยของคุณเวลาขับขี่แต่อย่างยาง Camel เนี่ยบอลได้กล้ารับประกันการันตีนะฮะมีเครื่องหมายมอกเครื่องหมายมาตรฐานนะครับพร้อมให้เราได้ออกไปตะลุยหาประสบการณ์มันๆนะฮะให้กับชีวิตนะครับในทุกเส้นทางเลยดังนั้นเรื่องยางรถเนี่ยสำคัญอ่ะว่าแล้วไม่รอช้าไม่รีรอฮะไปฮะไปลุยกันเลยดีกว่าระยะทางขากลับอีก420กิโลเดี๋ยวตอนถึงบ้านจะมาเฉลยด้วยว่าค่าน้ำมันทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้เติมไปทั้งหมด450 บาทแล้วครับผมไปลุย ไปแล้วนะครับ มีโอกาสไว้มาอุดหนุนใหม่ครับผมเนี่ยฮะจุดนะครับร้านตามสั่งหมูกระทะก็อยู่ติดกับลานกางเต็นท์นั่นแหละทุกคนแต่วันนี้ก็มีร้านค้าร้านขายของเยอะนะ ไปฮะลงดอยกันบรรยากาศเริ่มหนาวแล้วแต่เดี๋ยวลงดอยไปก็น่าจะอยู่ที่อุณหภูมิปกติละ bye bye ภูทับเบิกมีโอกาสไว้จะมาใหม่นะจ๊ะท้องฟ้ากำลังเปลี่ยนสีเป็นสีส้มไป25 กิโลลงดอยกัน 6:45ลงดอยมาแล้วจ้า ไปยาวไปยาวไปอีก395 โล เราจะกลับนนทบุรี
Yeah, I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young.
1:40ครับทุกคนผ่านใจกลางเมืองเพชรบูรณ์นะ นี่ก็จะเป็นพุทธอุทยานฮะใกล้ชิดติดถนนหลักเลยแต่เราไม่มีเวลาไปไหว้ฮะทุกคนตอนนี้ต้องรีบบึงฮะไปครับไปกันต่อ
Care about tomorrow. Live fast, die young. Why grow up if we can't have fun? I just wanna be forever young. Yeah, I just wanna be forever young.
Off the ground, no one can stop me now. Yeah, I just wanna.
ครับ เอา95 101ครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้5 ทุ่มครึ่งนะทุกคนเราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีอำเภอเมืองนะยังห่างบ้านอีกประมาณ100 กิโลเมตรนะฮะและอันนี้ก็จะเติมน้ำมันเป็นครั้งที่6นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่ว่าตัวเลขไม่ผิดพลาดแน่นอนฮะเราจดบันทึกไว้ซึ่งอันนี้ฮะ100 บาทนะครับกับ100 กิโลสุดท้ายเนี่ยพอแน่นอนนะฮะน้ำมันยังเหลืออยู่อีกขีดหนึ่งนะฮะยังไงก็ถึงบ้านสรุปนะครับค่าน้ำมันตลอด840 กิโลเราโดนไปบวกกับอีก100ตรงนี้ด้วยนะทั้งหมด830 บาทโอ้โหสกูตเตอร์ automatic นี่มันซดน้ำมันเอาเรื่องเหมือนกันนะโดยเฉพาะช่วงขากลับมาเนี่ยฮะถือว่าทำเวลาได้ดีเพราะเราบิดแบบ90 โล100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบครั้งยาวๆที่เป็นช่วงปลอดภัยนะช่วงนั้นนะฮะน้ำมันจะลงเยอะเป็นพิเศษเลยเฉลี่ยง่ายๆฮะทุกคน automatic ก็ กิโลละ1 บาทโดยประมาณนะถือว่ากินเก่งกว่าน้องเว็บบึกบึนเรานะแต่ว่านี่คือถือว่าเขายังไม่มีของไม่มีสัมภาระลุงลังไม่มีคนซ้อนด้วยนะก็ถือว่าใช้ได้ฮะแต่เคยได้ยินอยู่ว่ารถประเภท automatic ทุกคันนะไม่ใช่แค่น้องสีนวลนะก็จะมีอัตราการกินน้ำมันที่มากกว่าพวก Honda Wave นะฮะ Honda Wave เขาอัตราการประหยัดน้ำมันเขาสุดยอดอยู่แล้วฮะตามนั้นนะทุกคนไปกันต่ออีก100 กิโลเมตรสุดท้ายกลับบ้านกัน ขอบคุณมากนะครับผม ไปครับผมมองซ้ายมองขวาให้ดีนะถึงแม้จะดึกดื่น ขับขี่จะเมื่อยล้า เราก็ต้องมีสติอยู่สม่ำเสมอ วู้ฮู้
I see in your
ง่วง
I just wanna feel alive in the starlight. I see in your
บางบัวทองบางบัวทองบางบัวทอง ถึงแล้วนนทบุรีบ้านเรา
In the starlight, I see in your eyes, your eyes.
โคตรเมื่อยครับผม ในที่สุดก็ถึงแล้วนะฮะตรงนี้ก็ PTT Station นะฮะปากซอยหน้าบ้านบนเองครับผมขืนเข้าไปปิดคลิปที่ห้องตอนตีหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนบ้านก็จะลุกขึ้นมานะฮะแผ่นกระบาลเอานะครับผม ก็ถือว่าระยะทาง 840 กิโลเมตรก็ทำเวลาได้ดีทีเดียวนะฮะขากลับมานี่เราตะบี้ตะบันหวดนะ ทั้งหมดแล้ว 18 ชั่วโมงนะฮะก็แอบภาวนานะครับไม่ให้ยางรั่วแต่สุดท้ายก็เนี่ยฮะแทบทุกทริปแหละครับผมยางถ้าหากไม่โดนตะปูแบบตัวใหญ่ๆตำนี่ก็บอกได้เลยนะไม่รั่วเลยนะ มีทริคนิดนึงฮะทุกคนใช้ยางที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ยางนอกยางในนะให้ขนาดเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเวลายางนะไม่ต้องรอให้มันล้นเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะฮะดอกยางเขาจะได้เยอะนะฮะลวดนะฮะเส้นเล็กๆอะไรรับรองตำไม่เข้าแน่นอนนะโดยเฉพาะยาง Camel ยางถูกยางดีนะครับคุ้มค่ากับมาตรฐานสากลแน่นอนนะฮะเขามีประสบการณ์กว่า 50 ปีเลยทีเดียวนะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นมาเลยนะมั่นใจคุณภาพได้อะท้ายที่สุดขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะไว้รอชมกันใหม่ทริปหน้าบอลจะใช้เงิน 5,000 บาทขี่ทั่วภาคตะวันออกจะมันจะสนุกแค่ไหนไว้รอติดตามชมส่วนคลิปนี้ bye bye ฮะขอกลับบ้านไปนอนพักผ่อนก่อนครับผมออกไปใช้ชีวิตให้เต็มที่หาประสบการณ์มันๆให้กับชีวิต